โอเคในส่วนของวิชาวาดเส้นเพื่องานนิเทศศิลป์เนี่ย นะครับที่สัปดาห์ที่แล้วครูสอนไปเกี่ยวกับ Doodle Art นะครับ Doodle Art เพราะนั้นแล้ว อันนี้คือสเก็ตเนาะภาพต้นแบบที่ครูได้ร่างไว้ให้กับพวกหนูได้ดูเป็นแนวทาง นะครับ ก็คือเราจับคอนเซ็ปต์ของมันก็คือการจับบุคลิก คนในห้องรวมถึงครูผู้สอนหรือว่าในห้องเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นอัตลักษณ์บ้างนะครับที่ เราจะนำมาใส่ในส่วนที่เป็นส่วนประกอบของภาพเราแน่นอนเราก็จะต้องมีการจับบุคลิกของเพื่อนเราเนาะแต่ละคนมีลักษณะเด่นยังไงมีลักษณะบางคนอาจจะเด่นด้วยทรงผมแต่ห้องนี้ใส่แว่นกันหลายคนใช่ไหมครับเราก็อาจจะมาดูว่าแว่นของแต่ละคนเขามีรูปทรงยังไง ใบหน้าของแต่ละคนเขาเป็นลักษณะยังไงถ้าเรามองจากรูปทรงเรขาคณิตเนี่ยบางคนอาจจะเป็นวงกลมก็ได้หน้าแบบเป็นวงกลมบางคนหน้าอาจจะเป็นวงรีอะไรเงี้ยเราก็วิเคราะห์ตรงนั้นแล้วเราก็เอาส่วนที่ได้นั้นมาใส่ในส่วนที่เป็นองค์ประกอบในภาพแบบนี้ อันนี้ครูสเก็ตในพื้นที่ที่เป็นลักษณะเป็นผืนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่โจทย์ที่กำหนดให้เนี่ยเราจะทำกันในพื้นที่ วงกลมเนาะมันก็จะได้เป็นภาพร่างเหมือนวันนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย องค์ประกอบที่เราจะมีอยู่ในภาพก็จะมีหนึ่งก็ต้องมีครูผู้สอนเนาะใครเป็นคนสอน ครูก็ต้องจับบุคลิกของครูมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างเราวิเคราะห์ดิ ทรงผมใช่ไหมครับมีอะไรอีก
หนวด
มีหนวดด้วยอ้าวมีอะไรอีก
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายผู้ชายแท้ด้วยเป็นผู้ชาย ฮะ ตาตี พูดเนี่ยนะตาตี ตาตีโอเค นั้นครูจะจัดองค์ประกอบให้มันอยู่บริเวณช่วงมันก็ไม่ได้กึ่งกลางภาพนะแต่มันจะมาทางด้านขวาหน่อยถ้าเราจัดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางภาพเนี่ย นักเรียนนึกออกไหมมันจะเหมือนกับเหมือนธงชาติญี่ปุ่นที่ครูเคยอธิบายให้ฟังไปนะครับ ก็จัดให้อยู่ตรงด้านบนตรงนี้ตรงส่วนต่อมาเนี่ย ก็จะได้ตามรายชื่อเลยอย่างชื่อของแพงเนี่ยเป็นฝ่าย การเงินของห้องครูก็จะให้อยู่ตำแหน่งนี้อันนี้ครูจะจับบุคลิกจากทรงผมเนาะ ใบหน้าเป็นคนที่ค่อนข้าง เป็นธรรมชาติเป็นคนพูดน้อยอะไรเงี้ยเป็นนี่แพงแล้วก็แพรไหม เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงไหน ตรงจมูกแพรไหมก็อยู่ตำแหน่งนี้
จมูก จมูกโด่งมากแพ้ใหม่อ่ะ
แพรไหมอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ข้างกับป้าสมศรีเลยป้าสมศรีนี่คือกะโหลก
เพราะแพ้ใหม่ชอบเล่น
นะกะโหลกของที่เราใช้เรียนวิชากายวิภาคอย่างเงี้ยนะครับ มีพี
โอ๊ยเจ็บ
คเนี่ยพีคนี่จะอยู่บริเวณช่วงนี้ มีพีคจะอยู่นี้พีคจะอยู่นี้
เดือนที่แล้ว
พีคจะอยู่นี้ อันนี้ไม่ใช่พีคอยู่นี่พีคอยู่นี่ พีคอยู่นี่ นี่พีคนี่พีค
พีคใส่แว่นเหรอ พีคใส่แว่นเหรอ
ใช่
อ้าวใช่เหรอพีคไม่ได้ใส่แว่นค่ะไม่ใช่คนนี้เหรอ
นี่พีคนี่พีคใช่ใช่พีคนี่พีค
พีค แต่พีคก็ใส่แว่นเนาะ
เราก็ลบออกได้ไง
นี้ไม่ได้ใส่
ต่อไปการ์ตูนหัวหน้าห้องการ์ตูนจะอยู่ตำแหน่งนี้นี่คือการ์ตูนเนาะการ์ตูนจะอยู่ตำแหน่งนี้ การ์ตูนอันนี้โต้ผู้ชายคนเดียวของห้องนิเทศศิลป์ปีหนึ่ง แต่นี้ ลักษณะเด่นของโต้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโต้เขาจะมี
จระเข้
อัครเดชซึ่งเป็น character เด่นของเราก็จะอยู่บริเวณช่วงนี้
แบบพูดอะไรเปล่า
นะครับอัครเดชก็จะอยู่ช่วงนี้
เก็บแม่ด้วยนะแม่เริ่มไม่หนักละ
เนาะ ต่อไปมีนเนี่ยเพิ่งมา มีนนี่ ขอเพิ่มดีกว่า มีอยู่นี้ดีกว่า มีนน่าจะต้องอยู่นี่ มีนแบบมาแบบมาช้ากว่าเพื่อนมาในแบบโผล่
โผล่โผล่นี่คือโผล่โผล่โผล่
โผล่มานี่
มีนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ให้ครูค่ะ
ไม่กำลังนั่งกินอันนั้นอะไออันนั้นคืออะไรหมาล่า
นี่มี อ๋อ
หนูอยากกินหม่าล่าวันนี้กินหม่าล่าเหอะ
นี่โผล่มีนอยู่นี่มีนอยู่นี่อันนี้คือมีนนี่คือมีน
ระวังหมดนะ
หนูไม่ได้นอนแล้วหนูก็เลยมานั่งกินหมาล่า
อันนี้มีนนี่มีนนี่มีนโอเค
เดี๋ยวโตแล้วแกปั้นให้กูมั่ง
แล้วอันนี้ก็จะมีเด็กหญิงออนเนาะเด็กหญิงออน
ออนซ่อน
ออนซ่อนก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นี่อยู่นี่เลย นี่คือออนซ่อนนี่คือออนซ่อน
แก้มไง
แล้วก็เป้ยนี่เป็นผู้ป่วยโควิดเนาะ
ค่ะช่วย
พักผ่อนอยู่ตอนนี้
พักผ่อน
เอาเรียกอย่าเรียกว่าผู้ป่วยมันดูไม่ดีเรียกว่า ผู้อะไรดี
ไปพักร้อนไปพักร้อน
ผู้ประสบเหตุก็ไม่ได้อีกอยู่ดี
มันแบบได้แล้วลาพัก
ลาพักร้อน
เอาเป็น
ร้อนลาพักร้อนดีกว่า
เอาลาพักอยู่บ้านนี่เป้ยเขาจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้
อุ้ยรั
นี่เป้ยจะอยู่นี้
กกลม
ใช่ไหม
นึกว่าเป็น
อย่างเงี้ยครูจะได้แรงบันดาลใจมาจากทรงกลมเห็นไหมครับถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยในภาพเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงเลขาคณิตทั้งหมดเนาะนี่เป้ย แก้มอยู่นี่นี่คือแก้ม แก้มเขาที่จะมีแววตาแบบขี้แงหน่อยเด็กงอแงนิดๆอะไรเงี้ย แล้วก็ วาวาก็จะอยู่ตรงนี้นี่คือวาวานี่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเขาจะใส่
อุ้ยน่ารัก วาวาน้องแฟนน้องก้า
ชุดโรงเรียนของฮ
เขาวัด
อกวอตส์
ถือให้ไหม
ชุดของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยอันนี้ขออนุญาตผมน้ำหนักให้ดูหน่อย
นี่วาอยู่นี่วาอยู่นี่ แต่ไม่มีตังค์
วาวาแล้วก็ โนเนียนี่จะอยู่นี่
เนี่ยอ๋อนู่น
โนเนียอยู่นี่
ใช่
โนเนียอยู่นี่โนเนียอยู่นี่
สายตาดูเศร้า
แล้วก็เบล นี่ก็เป็นผู้ประสบเหตุเนาะ
ใช่ค่ะผู้ประสบเหตุ
เบลนี่เราจะไว้ตำแหน่งนี้ดีกว่า เบลพวกผู้ประสบเหตุทั้งหลายนี่จะอยู่
อยู่ข้างนอกหน่อย
หลืบหลืบ
ผู้ประสบเหตุหนึ่งใน ไปกันไม่ได้เลย
นะครับ เบลอยู่นี่เบลอยู่นี่เบลนี่เบล
คนทำไมเฟิร์นจะเป็นผู้ประสบเหตุหนึ่งในแล้วแบบโอ้โหมึงวิ่ง
ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
ไปเออฉันไม่อยากเป็นผู้ประสบภัยฉันอยากมาเรียน ฉันเหงาฉันอยู่บ้านอ่ะ พวกหล่อนจะกลับมาวันพุธเว้ย
เบลอันนี้ก็หง
พวกนาง
นี่อยู่นี่นี่หงอยู่นี่หงนี่จะมี character จุดเด่นตรงทรงผมเลยนะตรงทรงผมครูก็เลยจัดให้อยู่ตำแหน่งนี้
ไม่ต้องนอน สุ
แล้วก็ น้องแพรวเด็กหญิงแพรวจะอยู่นี่นี่แพรวอยู่นี่ คือมันไปไหนมาไหนเนี่ยสังเกตดูไอ้สองคนนี้มันจะอยู่ด้วยกัน
ไม่
ครูก็เลยจับให้ จุดเด่นนะมาอยู่นี้แล้วก็ ของแพรวเนี่ยเขาจะมีโบสีน้ำเงิน เป็นเอกลักษณ์อยู่ตรงนี้
ก่อนหน้านี้หนูมัดโบสีขาวนะคะแต่ตัดผมแล้วมัดไม่ได้
นะครับ อันนี้ โอ้ยขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่ง
เฮ้ยหนูเพิ่งรู้ว่าอาจารย์ขาสั้น
ที นี้จุดเด่นเมื่อเราจัดองค์ประกอบ จุดเด่นจุดรองจุดด้อยในภาพได้มันก็เชื่อมโยงกับวิชาองค์ประกอบศิลป์เหมือนกันเห็นไหมครับ วิชาองค์ประกอบศิลป์ก็จะมีจุดเด่นเนาะจุดเด่นเป็นไงนักเรียน จุดเด่นมีลักษณะเป็นไง
อ่า
มันเด่นชัดไหม
เด่นชัดค่ะ
มันเด่นชัดที่สุดชื่อมันก็บอกอยู่นะลูกจุดรองลงมาก็คือส่วนที่มันรองลงมานะครับแล้วก็ส่วนประกอบย่อยก็จะเป็นพวกเนี่ยตัวองค์ประกอบของเพื่อนต่างที่ทำให้ส่วนประกอบในภาพมันดูสมบูรณ์
ตัวผม
อันนี้โอเคไหมครับเคลียร์เนาะ ต่อไปขนาดของปากกาที่เรามีก็จะมีหลากหลายเบอร์ถืออุปกรณ์ฮอกวอตส์ อันนี้ถือด้วย เช็คชื่อเสร็จแล้ว
ไปลึกลับครู
ก็ <coughs> มีปากกาเนาะปากกาก็จะมีหลายๆเบอร์มีทั้งเบอร์เล็กๆปากกาลูกลื่นที่เป็นสีดำ ปากกาที่เป็นแบบหัวตัดแบบ สองหัวเนาะ สองหัวแบบนี้ เราก็จะมาใช้ วิธีการเดี๋ยวครูจะเริ่มทำจากด้านบน ทำจากด้านบนไล่ลงมานะครับ ก็ตัดเส้นด้วยเบอร์ 0.5 ก่อน
ครูมีเทคนิคให้มือนิ่งไหมเพราะมือมันชอบสั่น
การหายใจช่วยเหมือนกับที่เราลากเส้นนี้เลย
ค่อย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  ช่วยนะการหายใจช่วย
ใช่
ไม่
การหายใจช่วยมีส่วนไหม
ตอนวาดอะ
มีส่วนทำให้เส้นมันนิ่งขึ้นไหม
ตอนวาดเพื่อนมัน
นิ่งเพราะว่าตอนที่หนูไม่ได้หายใจตอนหนูหายใจอ่ะหนูดีด
ตอนอยู่ไม่ได้
ใช่ หนูอาจจะลองเทสก่อนก็ได้แบบสมมติว่าเราจะลากเส้นเนี่ยเรามีเศษกระดาษที่สำหรับทดลองใช่ไหมเราลากเส้นไปขณะที่เราหายใจปกติ กับเส้นที่เราแบบกั้นหายใจช่วยเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างกันเลย
ตอนแรกปกติมันก็โอเคอยู่พอเพื่อนโทรมากวนเท่านั้นแหละเส้นมันก็
เสียสมาธิอันนี้เขาเรียกว่าเสียสมาธิมันไม่นิ่งเนาะ โอเค
เต็งเป็นไรอะเต็ง
อยู่ห้องก่อนเหรอดีดเหรอ ดีด
ไม่กินแบบปรุงน้ำยา
นี่
ดังเป็นคนดังไงเลยก็เลยดีด
บ้องอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่คนดูคลิปที่เหล่าดินสอเยอะมากนะคุณ คนดูคลิปที่เราเหล่าดินสอ
ดีนะถ้าเราของกูมัน
ลง TikTok
อันนี้ก็จะลงอันนี้ก็จะเป็นแบบ ส่วนของคิ้วเนาะคิ้ว ครูเป็นคนคิ้วบางนะไม่ค่อยมีคิ้วนะ
ไม่นะโอ้โห
มี ค่ะ
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
หนา
ห้องเรามีใครคิ้วบางบ้างไหมไม่มีเลย
ครูเนี่ย
ไอเป้ยคิ้วบางไอเป้ยคิ้วบาง
ไอ้ไหม ไหม ก็บาง
มันไม่มา
เป้ยไปไหนนะ
นี่ นี่เธอไอ้หนูถ้าสมมติว่าไม่ค่อยมีคิ้วครูมีวิธีแก้ให้รู้ไหมทำไง
เป้ยเจอ
โดน
โกน
ไม่
โกนมันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ เราเรียนวิชาวาดเส้นใช่ไหม drawing ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็เขียนคิ้วเลย
เรามีดินสอ
ครูนี่เป้อะไร
เรามีดินสอ E อยู่ก็ใช้ได้
เขียนเพิ่มเอาเลย
เออมันได้นะมันเอ้ยมัน
เพิ่ม
น่าสนใจนะ
เข้มนะ
หนูก็อยากได้เข้มแบบไหนหนูก็จัดไปเลยลูก
ครูใช้ปากกาศูนย์จุดอะไร
อันนี้จะเป็นเบอร์ 0.5 เบอร์ 0.5 เนี่ยมันจะกลางๆไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ซะจนเกินไป
เราใช้0.1
แม่สีส้มก็เหงาเรา
อย่างถ้าเราจะใช้เบอร์ 0.1 เนี่ย
แต่ว่าตรง
เราก็ต้องดูด้วยว่า
เขา
ไอ้ภาพที่เราใช้เนี่ยลูกถ้าเกิดว่ามันเป็นพื้นที่เล็กๆพื้นที่เล็กๆโตโต้หยิบหน่อยพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราอาจจะใช้เบอร์ 0.1 ก็ได้ 0.05 ก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบเบอร์แบบ
เรา
กลางๆพื้นที่กลางๆแบบนี้ก็อาจจะใช้เบอร์ที่เป็นแบบเบอร์ 0.5 ไป
0.8 กับ 01 0.1 กับ 0.8 อะไรถูกแล้ว
ก็บอกอยู่ว่าไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน
ทีนี้นักเรียนจะต้องดูด้วยว่าส่วนที่เป็น อันไหนมันทับซ้อนกันอันไหนอยู่ระยะหน้าอันไหนอยู่ระยะหลังนะครับก็ต้องดูด้วยว่า เราจะใช้เส้นตรงไหนที่มาเป็นเส้นที่ เป็นจุดที่เด่นกว่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็นจุดเด่นใช่ไหมเราอาจจะต้องเน้นเส้น ตรงนี้ให้มันมีความเขาเรียกอะไรมีความหนาขึ้น
เปิด
มีความหนาขึ้นเห็นไหมครับแบบนี้
เข้าใจแต่ว่ารีบอ่ะ ลุง
เป็นไร
อันนี้คือระยะ
ไม่บอกลุงก่อนเดี๋ยวเขาแต่งเท้าเสร็จ
ระยะหน้า
นี่ใส่หัวขาวมา
ตอนแรกก็งงอยู่
นะครับ
เพราะว่าหมดมาดูแล้ว
การจับปากกาก็ให้ใช้การจับแบบเหมือนที่เรา คุ้นชินเนาะตอนเป็นเด็กก็คือจับแบบเนี้ย จับแบบนี้ แต่ถ้าบางคนจับแบบเนี้ยมันมีนะมันอาจจะเส้นที่เราตัดมันอาจจะไม่ถนัดแต่คนที่ปฏิบัติแต่มันอาจจะถนัดก็ได้แต่ครูอยากให้ฝึกจากการจับที่มันเป็นท่ามาตรฐานแบบนี้นะครับ การตัดเส้นมันจะมีความ นิ่งแล้วก็แม่นยำมากขึ้น
มันคืออะไรอะครู
แว่น
อันนี้คือแว่นของคนนี้ไง
แว่นของแกไง
ของโนเนีย
โนเนีย
โนเนีย
เรารู้สาเหตุแล้วทำไมแม่ต้องชื่อนี้ให้ตอนเด็กฉันนอนที่เขาเลยเรียกว่าโนเนีย
โอเค นี่แล้วใครไม่ใส่แมสนี่ครูให้ออกจากห้องนะไม่ได้นะ เดี๋ยว ใครไม่ใส่แมสนี่ครูจะเรียกว่าไอเชื้อโรคได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมลูก หนูต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยเพราะว่า ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเนาะ
ครูทำไมตาหนูเศร้าจังเลย มองจะสดใส
สดใสก็นี่ไงก็ตาสดใสของหนูที่ครูเห็นครูก็เขียนจากที่ ถ่ายทอดมาจากที่ครูเห็นนั่นแหละ
โตโต้ โลกทั้งหมดแล้ว
นักเรียนลองสังเกตดูนะครับเส้นที่เป็นลักษณะ Doodle Art เนี่ย มันจะขยับไปเรื่อยๆเนาะมันจะทับซ้อนมันจะไปเรื่อยมันเพราะฉะนั้นเส้นแบบ Doodle Art เนี่ย มันจึงไม่มีการผิดถูกเหมือนกับการเขียนภาพแบบนี้คือการเขียนแบบผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับผ่อนคลายไปเรื่อยๆแต่มันจะมีการสังเกตก็คือเราจะสังเกตจาก character ของเพื่อนแต่ละคนแค่นั้นเอง เนาะ นี่ เส้นผม เน้นไปใส่แมสสีอะไรเนี่ยแมสสีดำใช่ไหม ใส่แมสสีดำ
เพราะว่าคนไม่มีจมูกทำไมอะครู
ก็ไม่รู้ก็ลองดู แมสสีดำ
ไม่มีจมูกอะครู
ก็ไหนนะ
ไม่นะโกโก้
ย้าย
ใส่แมสสีดำ
ขนาดแบบมันมองนี่เลย
ยังไม่มีเพื่อนคบอยู่
เรียนอะไรไม่รู้
เพื่อนคบแบบนี้
โนเนียเป็นอะไร
เป็นคนค่ะ
แล้วก็ อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น คนที่มาใหม่ใครวะ
มีน
ไม่ใช่หนูอยู่ตรงนี้
มีนอยู่นี่มีนอยู่นี่ มีนอยู่นี่เบลวันนี้เบล
คนที่เป็นโควิด
มันมีรูปเบลอยู่ครู
ครูว่าครูน่าจะพอจำได้อยู่นะมาดู เบลนี่จะกลมๆไหมกลมไหมกลมกลมแหละกลมแหละ เบลนี่ก็ชอบใส่แมสสีดำเนี่ยอันนี้ข้อดีของปากกาที่เป็นแบบ
มันระบายได้
ตามาใช่มันจะลงในพื้นที่ที่แบบมันกว้างนะครับมันจะลงได้ง่าย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สามารถลงทับไปได้
ประมาณนี้
อ๋อนี่มีทรงผมบาร์โค้ดด้วยนี่หว่า
บาร์โค้ด
นักเรียนรู้จักบาร์โค้ดไหมทรงผมบาร์โค้ด
คนมีหน้ามารู้จักดี
เขาจะเรียกว่า คนที่แบบว่าอะไรนะมันหน้าผากเขาจะกว้างหน่อยเนาะ
ถ้ามันมีขาวๆ
แสงอันนี้เป็นแสง
ประมาณผมสั้น
อันนี้เป็นทรงผมบาร์โค้ดบาร์โค้ดลูกบาร์โค้ด เดี๋ยวดูดิ อ๋อ โอเค
บาร์โค้ดแบบไม่เหมือนใคร
บาร์โค้ดไม่เหมือนใครด้วย นี่เบลนี่เบล
บาเบลเบล
เบลล่าเบลล่า
ตายละ เราจะไม่เส้นสิบ
เราจะไม่ให้ชื่อเบลล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปซ้ำเขา
เราชื่อว่าแบบ
เบลล่าเบลล่าแล้วกันเบลล่า ล้าล้า
เป็นล้าล้าเหนื่อยล้าเหนื่อยกับ
เบลล่า
ทำ
ว่า
เหมือนเป้ยเป้ยปันหวาดอย่างเงี้ย
ทำหายจ้ะ
เบลล่า แหมแกก็เอ็นดูอยู่แค่คนเดียวแหละ
เอ็นดูแกด้วยจ้ะ
ไม่ฉันกับแกมันไม่มีฉันกับเป้ยมันคนละสถานะกัน
อย่าลืมนะว่ามันไม่มีเพื่อนผม
อะไรอะไรไม่ได้บอก
นี่อันนี้จะเป็น นี่แบบนี้
คิ้วโก่งจังเลยอะ
คิ้วโก่งคิ้วโก่ง ยักคิ้วข้างหนึ่ง
เอาโอ้โหมันก็เยี่ย
อืม ยังไม่เคยเห็นมันดู
นี่
หรอเพราะมันมีเล็บหนวด
ปากแดงมันใส่สีเตอร์แต่ไม่ใส่
อ่า
ใส่โอ้
คนต่อมาถ้าเราถนัดมือขวาครูแนะนำว่าให้ทำฝั่งซ้ายก่อน
ใช่มันจะได้ไม่ทับ
ฝั่งซ้ายก่อนใช่อันนี้เป็น
ไม่อยากทำตรง
วาว่า
ครูขาวๆตรงแมสหนูคืออะไร
แสง
แสงมันเป็นแสงเงาความเงา
อันนี้ใส่ชุดแบบแฮร์รี
แฮร์รี่
่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ของเป็นเครื่องแบบยูนิฟอร์มของอะไรนะ
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์
หนูเพิ่งรู้ว่าแฮร์รี่มันใส่ผ้าคลุมด้วย
อืม อืม
ใส่สิ
อันนั้นเป็นผ้าคลุมล่องหน
เดินคอใส่หรอ
มันมีผ้าคลุมล่องหนด้วยแล้วก็มีผ้าคลุมของชุดนักเรียน
ในผ้าคลุมธรรมดาก็ใส่ไม่ใช่เหรอไม่มันใส่ผ้าคลุมแค่ไหล่มันไม่ใส่ที่หัวไม่ใช่เหรอถ้าใส่ที่หัวมันไม่ชีนะ
เหรอ อืมอืม
ไม่รู้ไม่รู้เถียงไปก่อนเพราะไม่เคยดู
ในละครใส่ผ้าคลุมปะ เรเวนคลอก็ใส่ทุกบ้าน
ใส่ทุกบ้านยกเว้นถ้าไอ้เนี่ยล่องหนมีแค่แฮร์รี่เพราะพ่อเอาไว้ให้
กฎคือห้ามใช้ผ้าคลุมล่องหนแต่สามหน่อใช้ไปแล้ว
นี่
ใช่
เยี่ยม ห้ามออก
อ้าว
ยาวยามวิกาล แล้วก็ออกมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ฉันเถียงไปก่อน
ถ้าไปไหนก็คือไปหมด
นี่ทรงผมวาวานี่
เก็บหมดค่ะ
บาร์โค้ดหน่อยๆไหมบาร์โค้ดนิดนึง
มาโค้ดแค่ไปลาย
เออ
ผมยาวมัดจุก
อุ้ยอยากแกะผมวะ
อยากมาอยากปล่อย
อยากมัด
นี่นี่
ผมมาบ้างแต่ผมชอบยุ่งอ่ะ
แล้วนี่ก็ปล่อยอยู่นี่
ไม่ตอนผมยาวไง
นี่ทรงแว่นของวาวาเขาจะเป็นแบบอย่างนี้
กลม
ไม่มันจะเป็นเหลี่ยมด้านบนลูกแล้วก็ค่อยมาโค้งกลมตรงนี้ด้านล่างเห็นไหม
มันไม่รู้แล้วก็มัดมันไม่มีอะไรมาก
นี่
แต่ไม่มีหวีอะหวีเขียวกูหายไปแล้วเนี่ย
นี่
แม่เหรอคะ
เชียร์ อันนั้นเป็นครู ก็ครูนั่นแหละไอเชียว่า
เออ โอ้
เออ
ชอบการหนีมารุนแรง
เหมือนเพื่อนโรงเรียนเก่าไปนั่งข้างหลังนี่คือหวีผมให้ตลอดก็แบบจับเล่นผมอย่างเงี้ยนางแบบ
เป็นตลาด
นางจะวีนอ่ะ
ใช่ไหม
ย้อมผมตั้งหลายรอบ
ชอบความหมิ่นกับเกลือ
นี่
ย้อมผมต้องเป็นร้อยล้านรอบแล้ว
แบบนี้ครับเห็นไหมนี่วาวาเสร็จแล้ว
หวีนี่
วาวานี่เป็นเด็กยิ้มเก่งไหมเนี่ย ยิ้มเก่งใช่ไหม
สดใส
สดใส
แล้วยิ้มเป็น
อยู่ภายในใจเป็น
ม
เมื่อ
ี
ทำ
โอ้
ยิ้ม
น่ากลัวเวอร์
เคยเคยเห็นโมโม่หรือไม่ก็เคย
อ่ะ
เคยสองตัวมั้ง
รถอะยิ้มมันจะเป็นแบบเหมือนโมโม่แก
น่ากลัว
มันจะมียุคหนึ่งช่วงหนึ่งอะที่โมโม่มันนั้นเนี่ย
เออ
ระบาดเต็ม TikTok
ระบาด
น่ากลัวมาก
กูกลัวกูไม่เข้า TikTok เลยกูลบ TikTok ทิ้งเลย
น้องแต่น่ารัก
เดี๋ยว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 โมโม่นี่คือ
เป็นผี
ใช่หน้าประมาณอย่างนี้เป็นโมโม่เลย
มันเป็น
เนี่ยครูขอดู reference หน่อยหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตามันเป็นประมาณนั้นครูมันอย่างนี้ข้างหลัง
อุ้ยถอดแมสทำไมโตโต้ทำไมถอดแมสเชื้อโรค
ไหนครูขอดู ref เออ
โต้ทำไมโต้เป็นอย่างนี้
ใครไม่ใส่แมสเรียกไอเชโล
ไอเชียโล
เฮโล
เออเดินไปไหน
ไม่ล่าสุดอาจารย์ใส่สองชั้นแล้ว
อ่า ถ้าครูไม่ใส่แมสก็ครูก็ต้องเป็นไอเชื้อโรคเหมือนกัน
ไม่อาจารย์เชื้อโรคเรียกไอไม่ได้
เออ
นี่ไงโมโม่อ่ะเนี่ยน้องออกจะ
ขอบคุณ
เออ
น่ารัก
เออน่ากลัว
ไปเพื่อน
อ๋ออ๋อตัวนี้อืมอืมโอเค
อาจารย์
หน้าเหมือนไอตัวข้างหลังอ่ะ
อ่ะ
อันนั้นมันยิ้ม มันก็ยิ้มแบบ
แล้วก็นี่อันนี้เป็นเด็กหญิง
ผมตรงไหมเนี่ยผมเป็นรอยปะ
อะไรนะเด็กหญิงออนซ่อน
อ่อนซ่อน
เนี่ย
เอออยู่นี่ลูกอืม
เป็นไหมเนี่ย
อันนั้นใครนะ
มันไม่เป็นมันจับเล่นนะ
ออนซอนปะ
ออนซ่อนนี่จะอยู่คู่กับ
แต่แพรว
อืม
แพรวแพรว ต้องมีฉายาทุกห้องแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
ฉายา
มีแพรวาแล้วใช่ไหมอันนี้คือแพรวาแพรวา
ตอนเด็กหนูก็ชื่อแพรวาแม่หนู
เออ
อะไรกันชื่อแพรวาแต่เรียกชื่อวา
ก็ตั้งแต่หนูไม่เอา ชื่อยาวเกิน
อืม
ไม่มัก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้วาวาไม่เท่เท่าไหร่วาก้าวาก้า
เออวาก้าไม่ค่ะ
วาก้า
วาก้าไม่ได้ค่ะต้องกล้าวา
อืมวาอาก้า
ไวเอา
โอ้ย แรงมากแรง
หวีหน่อย
แกเว็บเราก็
เดี๋ยวผมยุ่ง
ไม่ใช่ไวอาก้านะลูกวาอาก้า
เห็น วากา
อืม น่ารักมุงมิงใสๆ
วีผมมันเป็นทอด
ไม่ทอดไก่เหรอ
อืม นี่อันนี้น้องน้อง
ใจลอย
น้องออนซ่อน
อันนี้ออกมาแนวหิวแล้ว
อยากกินชาไข่มุกอะเต็ง
ใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งไปอยากกินโน่นนี่นั่นลูกเรียนก่อน
ไม่หิวนะหนูไม่ได้กินอะไรมาเนี่ย
แต่เรามีช่วงเบรกเดี๋ยวเราค่อยเบรกกันตอน10 โมงดีไหม10 โมง10
ค่ะ
โมง
เบรกตอน10 โมงเลยเหรอ
เดี๋ยวตอนไม่เอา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 10 โมงดีกว่า10:40ดีไหม
11 โมงก็ได้มั้งคะอาจารย์
11 โมงดีไหม
มันจะเป็นชั่วโมงหนึ่งค่ะ
11 โมงเดี๋ยวเราเบรก15 นาที
แล้วคือ
อันนี้ก็จะเป็นแพรว
ทำอะไรนะ
แพรวาแพรวา
สังคมต่อ
ความรุนแรงชอบรุนแรง
ได้ชอบความรุนแรงเจอกัน
คือระหว่างที่เราทำไปด้วยเนี่ยเราก็จะ จับบุคลิกหรือทบทวนลักษณะบุคลิกใบหน้าของเพื่อนเนี่ยไปด้วยเนาะ
พูดอะไรอ่ะ
หน้าม้า
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมปล่อยอะไรไป
มีคนพูดคำหยาบเหรอ
ขโมยขโมย
อืม
ทำไม ทำไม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  อุ้ยโบน่ารักกรุบเวอร์
โอ้ยเปิ้ลตื่นแล้ว
เออ
เย
เออ
เย้
ทำไมเราต้องเย่อะ
เออทำไมลูก
ปกติมันตื่นบ่ายกว่าเลยครูมันไม่เคยตื่นเช้า
ไม่แล้วทำไม
โอ้ยมัน
เออ
แกต้องแคร์ไปมากกว่าเพื่อนคนอื่นล่ะ
เออตังฉันตังฉัน ถ้าไม่ติดก็
บอกให้บอกด้วยว่า ต่อไปเนี้ยถ้าเกิดใครลาใครป่วยอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องแจ้งครูด้วยว่า
หวี
เป็นอะไรเป็นอะไร
หนูแจ้งแล้ว
เออ
หน้าตาดีค่ะ
โดยหัวหน้าห้องเนี่ยจะต้องเป็นคน ประสานเหมือนกับหนูเป็นตัวแทนเพื่อนอ่ะบอกอ้าวครูวันนี้เพื่อนคนนี้คนนี้นะเขาป่วยเป็นอย่างนี้
นี่แก
อะไรเงี้ย
พรุ่งนี้เราพาแม่เรากลับบ้านนะ
หญิงคืออะไรอ่ะ
อ่า
ไม่มาเหรอ
เราอยู่คนเดียวสินะโอเค
แล้วพวกเราล่ะ
แล้วเรากลับบ้านกับใครวะ
หวีอะ
ฮะ
เรากลับบ้านกับใคร
เอ้ยยัง
กลับบ้านคนเดียวไง
ใครกินอะไร ใครกินอะไร
อ่า
ไม่มี
ใครกินอะไรหอมหวานมาก
อันนี้
เราหิวนะ
จะนั่งกระเป๋า
อันนี้อันนี้อันนี้เด็กหญิงแก้มอืม
แก้มแก้ม
น่ารักจัง
แล้วคือไม่เหมือนมูมูมากเลย
มันพรุ่งนี้เราจะอยู่กับพวกเธอเพราะว่าเราไม่เหลือใครแล้ว
นี่แก้ม
เหมือนมูมูมากเลยเรายิ้มแบบ
แล้วกลุ่มนู้นล่ะกลุ่มนู้น3 คนนะ
ก็เราอยู่ด้วยกัน
ร้องไห้แล้วนะ บอกไม่มีใครอยู่ด้วย
แก้มนี่เขาจะแบบว่าขี้ขี้ร้องไห้หน่อยปะเขาเรียกขี้อะไร
ที่ร้องไห้ที่หงุดหงิดค่ะ
ขี้ขี้ขี้แงปะขี้แงแหละอืม เนาะ
หนูเป็นคนไม่ร้องไห้เลยหนู
ทีนี้
ในวันในห้องมา
แก้มเนี่ยที่ครูดูเนี่ยบุคลิกคือดวงตาเขาจะแบบเหมือนซ่อนเร้นความเศร้าไหมแต่เขาไม่ได้เศร้าหรอกเนาะ
อยากเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาคุณรู้สามปี
เรียนดิเรียนคณะมีคณะจิตวิทยานะ
นี่แบบนี้
แล้วข้อนี้มา
มหาลัยก็ไปบ้าง
เออไปเรียนดีกว่า
ก็เป็นดาวมันดู
นี่
เราเดือนแกยังไม่เป็นเลยค่ะ
นี่
แค่ดาวเทียมยังไม่อยากจะเป็นเลย
เออ โตโต้เป็นไปเลยเป็นไงล่ะ
ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ครูจะทำชิ้นนี้ให้จบเลยแต่ว่าตอนนี้คือครูสาธิตประมาณนี้ให้นักเรียนดู ถ้าตรงไหนที่มันเป็นเส้นที่แบบมันอยู่ไกลๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ข้อแตกต่างก็คือระหว่างเส้นที่มันอยู่ระยะหน้า เส้นที่อยู่ระยะหน้ามันจะเป็นไงครับมันชัดกว่าไหม มันชัดกว่าลักษณะความหนาของเส้นจะต้องเป็นไง
มากกว่า
มันจะหนากว่าเนาะไอ้ตรงนี้ที่มันอยู่ไกลกว่ามันจะเป็นไงมันจะบางกว่าอันนี้คือการสร้างระยะระหว่างภาพ ก็คือมันจะมี3ระยะเนาะ3คนนี้จะอยู่ระยะหน้า แถวนี้จะอยู่ระยะกลางแล้วก็ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นระยะหลังก็จะมีหน้ากลางแล้วก็หลัง โอเคไหมครับ ไปเดี๋ยวแยกย้ายไปทำงานกันลูกมีใครจะถามอะไรไหมครับมีไหมลูก มีไหม มีไหมครับ แยกย้ายไปทำงาน
เสร็จแล้ว
เหมือนกัน